แล้วชวน3 ปีมีความตามมาหา ชักชวนหนูนุ้ยเท่งมาที่ป่าแล้วนางเดินชมพันธุ์มาลา โอ้ ณ ที่ป่าป่าเนิน โอ้ ณ ที่ป่าป่าเนิน โอ้ นางชมพันธุ์นะมาลา แล้วชมบุปผานูตะแบก จำปาแขกกระดังงา น้องเดินชมพันธุ์นักกาลง เจ้าเดินชมพันธุ์นักกาลง แต่ดอกลำดวนมันอ้วนหอม มันหอมแต่ดอกไปยอมดง กลิ่นนางตรงหอมกระจาย หน้าตัวตั้งใจป่าเนิน โอ้ ตัวตั้งใจป่าเนิน จะหนีอยู่ที่ปลายไม้ มันร้องไห้ก็เรียกปัว อดใจนางจัวปัวเขารัง มาเรมรังอ้างเอิญ มาเรมรังอ้างเอิญ แล้วไม่ปลาทบพบกับใคร แต่ใหญ่ใหญ่น้องยังเดิน แล้วจะกล่าวให้เพลินไปข้างหน้า อ๋อนั่งวานิตาล เอ้า ใครมากระวักขุดเราแล้วเอ้ย อ๋อ กันละว่า อะไรทุกคนท่าข้าอาจารย์หนังโลกหนัง ว่าศิษย์เจ้าเข้ามากราบ อาจารย์นุ้ยเข้ามากราบ โอเดจิตเจ้านั่นหนุ่ยก้าวมากราบอยากราบมีความนักกะลองตามมานะนุกะลองตามมา มาหาใครธุระใดตีมาโอจะจากกันตานั้นหรือไปท่านี่ โอ้บุญปลูกเจ้าลูกแก้ว เจ้าล่าเลวล่าจากตาหรือที่ อาทินโจกอาลูกพอโจกดีนะหนุ่ย โอ้ทินโจก โจกดีลูกพอนี่ตองจุกกี้มี พันเพื่อจองนัวอาจารย์มึง ลมบาหมูลาวเลย ลมบาหมูลาวเลยอย่ามาก้าวแก่มึงจริงอาจารย์นะ ฉันเลยอาจารย์เราจัดกับบทเป็นลมเลยโอ้ดินโจก โจกดีลูกพอนี่ตองจุกกี้มีใช่ ปะตันดีนะออกโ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 บโบโบโดโดราโดโดราแล้วก็ ร้อยจริงอาจารย์บอกครับบทขึ้นตันทีเลยออกไม้กูปันเนี่ยหรอกอะ ร้อยแล้วอาจารย์เราบอกละเฉยเด่นเป็นโดราล้วน ต้อง อะไรวะก็เฉย เป็นโดรานี่เลยราต้องตดต้องทุดน้อยดาวรุง ปะ ครับดีเลยเหรออาจารย์เรา โอ้นั่งปรึกษาปลาใจอยู่ในห้องคนจะออกไปทำกับคนรองควักพี่น้องที่มาตั้งยิ่งใจไปต้องไปเตะกลางตูขุดกูยังหัวรอยไงต้องไป โอ้มาเสีย แล้วแน่นอนพุทธอาจารย์เราบอกละ เฉยต้องเรื่องพิธีกรรมไม่ต้อง ตามแกเรื่องแต่งแค่เรื่องกรองห้องเรื่องโรงเลยโรงครู อันที่กลางหน้าต่างยังก็10 บาทเลยต้องไปตะ แต่ว่าอาจารย์เราเก่งเลยจริงเราเที่ยงก็ดีไม่ต้องย่อกู ใช่ละยันเบอร์เม็ดแล้วอ๋อ นั่นเดี๋ยว แน่นอนเลยโบ้เรากับโบ้ ได้ต้องอาจารย์มันเลื่อนโบ้เรากับโบ้หมาอามาอามามา มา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 เร่งมาอย่างนี้แม่มึงอ่ะ มาโดราปะ ร้อยอาจารย์อ่อนแน่นอนพืชโบรอนโบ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 โดรานั่นนั่นนั่นโดราติดติดนี่นี่อากาวันอลูกทิศอัลวากูเป กูโดราเล่ไม่ได้หรอกยกเว้นว่าลูกสาวไว้น้อยดาวรุ่งปะ โดราไว้กับดีจริงโดราไว้อัน แต่ว่ากูไม่ไก่ตั้นตัดอย่างนั้นกูโดรา ปีติกรรม วัดแต่งองกลองเก้ก็วัดแต่งเก้กลององ ควรมั่งแล้วเหนือ ไม่ได้นี่ได้วันเหลือนั่นนั่นนั่นกันนี่กลองไม่ไก่ได้ตีตึงกะว่าจง ว่างนี้ไปไหนไม่ไก่รถลูกตอง ปั่นเรือยันเป็นหมาเร่งต้มลูกมากกระดาษตีว่าเขา มาไป กันดำไม่ไก่รถแล้ว กูเปล่าแล้วถ้าไม่ใช่นั่งนั้นอ่ะกูไม่ใช่นี่ได้เรา มันโบราณแล้ว เรามันโบราณแล้วก็จะมาถึง เรากูจะว่าปนุปนีไอ้จักจักจักกูไม่ได้ บทรู้ไม่ใช่เรา พออาจารย์มือกลองกันอ๋อกูที่กลองนั่งกันแต่เด็กกัน อาจารย์เก่งอยู่อาจารย์เราใช่ต้องเปลี่ยนน้ำตาลาใจอาจารย์ตีจัดจ้าเลย อ๋อกูมันต้องปนี้เลยเปล่าเด็กไม่ตีหมอวิชากูเอาไม่ได้ ว่าเปล่า กูมัน เดี๋ยวว่าเอาว่างนี้ไปไหนมาขาได้ ปั่นเปลือยยันติดขาเบอร์เขา ไปได้ไหม ปั่นเปลือยลูกทุกคนตามากระตึงคืออากระวาปอ คือนุจะลาอาจารย์ค่ะลาลาไปไหนลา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 เนย เนยลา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 ไปไหนลาเนย จะลาไปตำตึกตรงกลางครับจอมยักษ์ทุศยันค่ะอ๋อลาไปตำตึกตรงกลางครับยักษ์ทุศยันนุ้ยค่ะ ก็ไม่ด่าปัญหามันหลก มาแล้วลูกกะปออีปอลาลาวะกะคือโง่ไหมค่ะอาจารย์ ด้วยเดี่ยวปะตังกับปะกรังปะเตงกรังปะรัดนาไรมาบาดาไรจิวตรองอ้อ ลาคนกันหลวงพ่อหาจกดีหลกไปปลานานามาหลกนะคะ กาตาไรยังงเดินกาตาจีน ไม่เปลือแล้วมันไปแล้วมันไปหนาอยู่แม่นั่นแหละ โรเปลือยันกูคูคอยคอยบนครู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  บนนกรังว่ายุกยันยี่แม่มึง ครูหม้อโดโดรา กูคอยบนโบโบเราโบโบโดราเปียอะไรลับเอ้ยลัดเจ้า ลับอกนายเพื่อนจับจอกมาจับจอกดูรา จะเย็นไหมลูกแน่นอนปึ๊ดเต้นเหลืองปันนี้ กล่าวกลับจับความมาละมาตึงใจใจมือนึ่งจูงควายแต่ว่าบาเบกไต ไอ้เล่เล่ควายนี้ไอ้ตองมุกนัก ครูนั่นนะ นั่งไม่นะแต่ควายนี้มุกนักมาเราคอยจักแล้วคอยจักคอยไป แต่ว่ามันเถียง มันเถียงละเถียงมาเรื่อยๆต่อได้จะรู้ไปถึงหน้า กล่าวกลับจับความ มันแล้วก็มาตึงนางเมียหยิบเงาเบโตละก้าวมาตำปลา ให้รงจงโครให้มันตุโรระยาให้รงจงโครให้มันตุโย ระยา เลวังกาไอ้มันตุบัลตาเรเดี๋ยวจันเดียวตีใช่แล้วหลงไอ้ต้องตากับตัวเราออกยี่เก้ป้าเปลือเปลือเปลือหลงก็เปลือ เปลือหลงก็ ร้อยจริงอาจารย์เราเป็นละจริงอ๋อเป็นละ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 จริง เป็นเป๊ะ ปะ แข็งอาจารย์นะนั่งก็เป็นนั่งกันนี่แหละนั่งมิกหน่อยทุบเปอร์ปุ่นแก้ววันหลกที่คูแล้ว เคยก็ว่านั่งมิกหน่อยทุบเปอร์ปุ่นแก้ววันหลกที่คูแล้ว คนไหนก็ คนเดินนั่งเอาเล็กมาก่อนต้องจริงไอ้หลกชิงอาจารย์ ไม่รู้คุณกว่าเล็ก อาจารย์วันนี้ว่านะผมอีโก้กาตาดีตัวนักริง ไอ้แรกก็ลกว่าก็กาตาดีตัวนักริงให้ตองเรื่องมาตาดีนี่จัดอย่าไปไม่หยุดจริง ไปเอาแต่หนูตาที่ก็ที่มือเบ็ดนู ไปเอาแต่อาจารย์น้อยตากาตาดี โรบลือกันยังออกกันแกไม่ได้ดีแกมาเล่ามาทับได้ไหมอัน เกี่ยวกันเลย คุยเนี่ยทักยิ่งนะเป็นกาตาเค้กนะครับ มึงว่าคนทำเจ้าก้าวนอนครับ ปะกูกะโบ ปะกูกะโบ มะมะกูกะเบะมะกูกะเบะ ปะกูกะบิปะกูกะบิแล้วไอ้นี่แล้วก็ตัวหยดจาเร่มันเลยมึงไหวนั้นนัดไหวดังๆว่ากากาบูกากาบูกากาบู กากาบูกากาบูกากาบูนี่ลูกกูไปก่อนนะตองนะพอดีโดโดเด็กเอาขันจ้ามาให้กูไปแล้วเลย ไอ้บอกละ ว่าป้ามึงตาเปื่อนไม่รักกูแฉบอก มานี่มานี่ ใจร้ายจองฮะ อาจารย์ไหนกาตากูกาตาเลยกาตาแขกอ่ะ น้อยมึงว่าอะไรที่ปากูกะโบมากูกะเบะปากูกะบิแต่นั่นเลยหยดมาตาเด้เด่นไอ้ไรอะกากะบูกากะบูกากะบู ปันนี่เด่นกูไม่เอาหมากับมึงมึงเอามากมาทักกาวเล่มแล้วก็เอาเตียนมาทักกาวเบยไอ้เฮ้ยตรง โอ้ยลืมกูนี่ มึงว่าเอินดิกูอย่ากูแกกับกูกวางออกนี่ กูว่ากูกวางออกอะ มึงกวางอะไรมึงว่าอะไรที่ปากูกะโบปอกูกะบา จิตมึง ว่าไปเลยมากูกะเบะแม่กูกะบา กูจิตมึง ไอ้นั่นอะไรกะปากูกะบีปากูกะบีผีกูกะบาไอ้ยะเอ็นดู เอ็นดูเด่นบากู ใช่เด่นจะดูเรื่องไรตกดาวโผล่ แต่นั่นละเด่นจะมาทำกันนี่แล้วว่าใจมันเลยแกว่าอะไรอะกากาบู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 ไอ้ตอง มึงไปอะไรที่กากาบูกาเวอโอ้จัดแม่กูกาบ้ากันแล้ว ดูสิ ไอ้ดูสิจัดมันประตู ไปอำเภอ ไปที่อำเภอไปวนกาตาลบอ่ะ ประตู ประตูประตู เหยียดแม่ไม่ต้องไปมึงจุนเลย ง่ายๆปล้ำเปรี้ยวกูน่าจะมากูยิงตายห้องแล้วไป แล้วมาตะกาตองกานามากับน้อง ตองมากับน้อง และตัวน้องตองปากไกไม่เลวเลย จากยวนตาหน้าไม่ตาไกลแล้วตรงไปเทวานับลานาโกล โอ้ปลานาโกล